สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ค่ะ โปรโมชั่น ฟอร์ด by เก่งกี้ วันนี้พาพี่ๆมาพบกับ Ford Ranger นะคะ สี่ ประตูรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ วันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ ราคาจะจำหน่ายสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ออโต้ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร เดี๋ยวพามาชมนะคะ ว่าวันนี้รอบคันทั้งภายนอกและภายในสวยงามขนาดไหน แต่ก่อนไปรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วเริ่มด้านหน้าเลย ชุดแต่งหล่อๆวันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกติดเป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นั่นเอง ประกอบไปด้วยกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ สีดำด้านนะคะ พร้อมฟอนต์อักษรค่ะ เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้ค่ะ วันนี้ลูกค้าให้สีตัวอักษรเป็นสีดำแล้วตัดด้วยขอบสีขาวค่ะ ไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะคะ แสงสีขาวและขาดไม่ได้เลยสำหรับไฟ แอล อี ดี แสงสีขาวตัว C แบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ค่ะ ตัว C นะคะเขาก็จะเว้าเข้าไปข้างหลังเนาะ ด้านหลังเป็นสีดำเงาค่ะ กันชนหน้าค่ะ สีดำด้านแบบนี้เนาะ ชายกันชนสีเงินค่ะ ในส่วนของไฟหน้าอัปเกรดเต็มระบบเช่นเคยเลย มาสแตงสามครีบค่ะ วงแหวนเลือกเป็นทรงกลม แล้วก็ลูกแก้วเลือกเป็นสีฟ้า Blue Eye พร้อมกับไฟ Daytime Running Light และต่อสเต็ปไฟเลี้ยว ในส่วนของครอบไฟหน้าวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นดำเงานั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่ด้านข้างตัวรถค่ะ ด้านข้างตัวรถวันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดนั่นเอง ซุ้มล้ออันนี้มากับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ แต่สามารถเลือกได้ว่าต้องการมีหมุดแบบนี้หรือไม่มีนะคะ ในส่วนของล้อแม็กกันบ้างค่ะ ล้อแม็กวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ แม็กที่เลือกเป็นแม็กดอกไม้นะคะ ลายดอกไม้ จับคู่กับยาง Monster เอ ที สาม ค่ะ ซีรีส์ยางวันนี้อยู่ที่ สองหกห้า ค่ะ หกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ ตัวแก้มข้างเขานะคะ เดิมๆจากโรงงานเป็นสีโครเมียมค่ะ วันนี้ทำการครอบเป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ เพื่อให้รับกันกับตัวกระจกมองข้างและมือจับที่เป็นสีดำเงาจากโรงงานค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเบ้ารองมือเปิดนะคะ เราก็เลยครอบนะคะ เป็นสีดำเงานั่นเอง ในส่วนของด้านบนค่ะ ราวหลังคารุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ราวหลังคาเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นสีดำ แล้วก็กันสาดเข้ารูปตรงรุ่น สี่ ชิ้น ในส่วนของด้านข้างตัวรถค่ะ ที่เห็นรอบคันก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ สามารถเลือกลายได้ด้วยนะ แล้วก็นี่เลยบันไดเหล็กค่ะ บันไดเหล็กวันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นบันไดเหล็กนะคะ ของ Hummer นั่นเอง หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยแข็งแรงอยู่แล้วเนาะ สำหรับพี่ๆท่านใดชอบบันไดเหล็กแบบนี้ก็แจ้งเก่งกี้ได้เลยค่ะ ไปต่อที่ท้ายกระบะกันบ้างค่ะ ท้ายกระบะนะคะ ก็จะเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันค่ะ วันนี้ให้สีเป็นดำเงานะคะ แล้วก็ ด้านท้ายกระบะอีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเติมจะเป็น roll bar เหล็กทรงขายาวของ Outlander ค่ะ ครอบไฟท้ายค่ะ วันนี้ก็เลือกเป็นสีดำเงานั่นเอง เบ้ารองมือเปิดทรงปลายดาบค่ะ จะสังเกตได้ว่ารถคันนี้นะคะ ชุดครอบรอบคันก็คือจะเน้นเป็นดำเงานั่นเองนะคะ สติกเกอร์ค่ะ บริเวณฝาท้ายค่ะ แล้วก็ ตัวกันชนท้ายเหล็กค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นของ Outlander นะคะ รุ่นนี้นะคะก็เขาจะมีห่วงโอเมก้าค่ะ และบอลลากพร้อมกับตัวไฟถอย แอล อี ดี นั่นเอง ในส่วนของอันนี้ติดกันชนท้ายเหล็กแบบนี้นะคะ ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆยังคงใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ที่พูดไปต้นคลิปเลย เดี๋ยวพามาดูรอบคันภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ ไปกันเลย คันนี้บอกเลยว่าหล่อทั้งข้างนอกและข้างในจริงๆนะคะ นี่เลย ในส่วนของภายในค่ะ วันนี้ทำการเปลี่ยนแบบนี้เลยนะ เป็นเบาะหนังนะคะ อันนี้ลูกค้า request มาเองเลยค่ะ ดีไซน์ออกแบบแบบนี้สไตล์ Wildtrak แบบนี้เลยค่ะ เป็นสีดำนะคะ แล้วตัดด้วยหนังสีส้มพร้อมกับปักนะคะ ตรงพนักพิงด้านหลังแบบนี้คำว่า Wildtrak แบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านใดชอบรูปแบบแบบนี้ก็สามารถแจ้งได้เลยนะ ในส่วนของวันนี้ค่ะ เพิ่มเติมจะเป็นตัว scuff plate ด้วยนะคะ สีโครเมียมแบบนี้เลย ป้องกันรอยขีดข่วนนั่นเอง เผื่อคุณพี่ผู้หญิงนะคะ ใส่รองเท้าส้นสูงนะคะ หรือแม้แต่เป็นรองเท้าปกตินะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปโดนสีเขาก็อาจจะเป็นรอยได้นะคะ พี่ๆท่านใดชอบรูปแบบการตกแต่งแบบนี้สามารถแจ้งเก่งกี้ได้เลยนะ ลืมบอกไปค่ะ คันนี้นะคะ ติดกล้องบันทึกหน้าพร้อมกล้องถอยให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบสามารถแชร์นะคะ คลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลย หรือถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้วก็สามารถส่งให้เก่งกี้ได้เช่นกันค่ะ ฝากติดงานติดตามผลงานเก่งกี้ด้วยนะคะ ที่ YouTube Channel ค่ะ โปรโมชั่น ฟอร์ด by เก่งกี้ รับชมแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อขึ้นไว้ให้แล้วค่ะ เบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ค่ะ หรือสอบถามเงื่อนไขต่างๆ ก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะ หวังว่าจะถูกใจพี่ๆนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right.